ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยคุยกันว่าก่อนแข่งถ้าชนะเราไม่ภูมิใจแน่เลย แต่ผลก็คือไม่ชนะด้วยซ้ำครับ
ภูมิใจกว่าเดิมไหมหรือว่า
อุ้ยแต่น้องเขาเก่งต้อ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 งให้ต้องให้เลยว่าน้องเขาทำเร็วมากมามันยากนะมันเหมือนง่ายมันยากจริงใช่ไหมไอ้ที่โพสยิง
ใช่ ไอโซนิกอะโซนิก
เออไปไปติดที่แบบพี่มาร์คช้าไง
พี่มาร์คอะไรอะ
ถ้าสมมติว่าพี่มาร์คไม่ช้าแล้วคือมันช้าไปแล้ว
ผมเล่นอยู่อันเดียวเอง
เออ
จริงๆพี่มาร์คตรงไหนด้วยอายุหรือว่าด้วยอะไร
เออ
อันนี้
ด้วยอายุแล้ว
ก็อยู่ก็ห่างกันนะเอาจริงว่าตอนที่เป็นมาริโอเห็นแล้วต้องวิ่งแถว
เอาด้วยอายุด้วยเหรอ
เออ
รู้สึกว่าห่างเหมือนกัน
น้องเก่งจริงครับน่าจะเล่นแบบเลโก้มาแบบมากกว่าเราอีก
ใช่ ลูกพี่เผือกเก่งมากโอ้ลูกพี่เผือกเก่งมาก
อ่า
จริงๆมีการคุยก่อนที่จะมาลงสนามไหมว่าเราจะมีกลยุทธ์ยังไงเพื่อเอาชนะแก๊งฟันน้ำนม
เอาจริงไม่ได้คุยเลยครับเพราะคิดว่าน่าจะชนะไงเพราะคิดว่ามั่นใจ
อ่า
เออเราคิดว่าเราประสบการณ์เยอะกว่าไงเราเล่นเกมผ่านไปเยอะกว่าแต่สรุปเขาชนะ
ไง เออ เออ ใช่
ก็ตลกเลย
หรือว่าเป็นเกมที่เราไม่ไม่ไม่คุ้นชิน
ก็ก็คุ้นชินนะก็เลโก้ก็คุ้นชินนะ
ก็คุณนะ ก็คุณนะ
แต่อาจจะเพราะว่า
ตื่นสนามตื่นเต้นผมตื่นเต้น
ใจเออ ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นเกรง
จุดอ่อนทุกคนเลย
ไม่มีใครแข่งเลย
ไม่มีใครไม่มีใครแข่งเลย
และแล้วคู่แข่งเราคนไหนน่ากลัวสุดอาโฟร์ก่อน ทีม
คู่แข่งอ่ะอ่าลูกพิริเดียน่ารักมากเลย
เออ
แป๊บนึงนะเราไม่คุยไม่คุย
จุดแข็งไง
เขาเรียกอะไรเอ็นดูเขาหรือว่าอะไรอ่ะ
น้องเดมี่อ่ะ
อ่า
คือเขาเดินแล้วก็ แล้วก็จูงจูงแขนแม่แล้วเขาก็
เออ
อ่า
เออน่ารักน่ารักดี
โคตรน่ารักเลย
ก็คือเราหลงความน่ารักของเดมี่
ใช่ก็เลยเดินตามน้องเลยไปดูน่ารักดี
คือไปว่าเราคือเขาคือคู่แข่ง
ใช่ เลยยอมแพ้
อ๋อเราจริงๆเราแกล้งแพ้แหละ
อยากให้เขาได้ช่วย
อ๋อแกนะอ่ะแล้วเจมีไนน์ฝั่งนู้นอ่ะเราใครเรากลัวใครฝั่งนู้นนะคู่แข่ง
เออเราแกล้งแพ้ ครับ ผมกลัวลูกพี่เผือกครับ
ทำไมอ่ะ
เรารู้เก่ง
เพราะว่าโฟร์ไปพูดในรายการพี่เผือกไปเยอะไงแล้วก็แบบเออเดี๋ยวลูกเขามาแก้แค้น
งานงานเลโก้กับการกับกับการทำงานร่วมกับเลโก้เป็นไงบ้าง
ครับก็เป็นเกียรติมากครับเพราะว่าเลโก้เนี่ยเป็นแบรนด์แบบเขาเรียกว่าระดับโลกอยู่แล้วครับใครๆก็รู้จักก็ดีใจที่ชวนพวกเราสามคนมาทำกิจกรรมสนุกๆครับแล้วก็ได้มาเจอพี่ๆในวงการอีกครับก็ดีใจมากๆที่ได้
อืม อืม
จริงๆตั้งแต่เด็กมาเรามีประสบการณ์กับการเล่นเลโก้มามากน้อยขนาดไหน
ใช่ครับก็จะผมว่าไม่ค่อยอ่าต่อเลโก้สำเร็จสักครั้งเลยแต่ว่าก็จะต่อเล่นกับน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้แบบใช้เวลาแบบนานๆเลยกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
ก็ดีเหมือนกัน
เจมีไนน์ เจมีไนน์เป็นไงบ้างเราเราก็ยังมีเวลาเล่นเลโก้อยู่เหรอตอนเนี้ย
เออผมชอบต่อเลโก้ชอบตั้งแต่เด็กแล้วครับ
อ่า
คือต่อก็ต่อแต่อันที่เยอะๆอ่ะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันแก้มันเรียกว่าอะไรอ่ะมันใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ดีใช่แล้วตอนเด็กๆก็พ่อแม่ก็ชอบซื้อมาให้เป็นของวันเกิด
อืม อืม
ก็ต่อตลอดต่อจนมันถึงทุกวันนี้เมื่อวานผมยังต่ออยู่เลยครับ
ชิ้นที่แบบรู้สึกว่าที่ที่ที่รู้สึกว่าภูมิใจที่สุดที่สามารถต่อมันได้
จริงๆจะเออ
ของผมเหรอตอนนั้นเป็นเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น
มด
เป็นตึกเป็นตึกอะไรของแบทแมนสักอย่างอ่ะใช่ใช่ตอน
อืม
มันมีกี่ชิ้น
ตอนเด็กๆโอ้ยผมเคยต่อเป็นหมื่นชิ้นก็เคย
นี่เรากี่ชิ้น
โอ้
และทุกวันนี้ที่
เก่งเก่งเก่ง
เก่งว่ะเก่ง
ต่อ
เก่งอ่ะ
เก่งนี่เก่งจริง
ทุกวันโอเคแล้วทุกวันนี้ต่อได้อยู่แหละ
สมัยนี้ต่อน้อยลงต่อน้อยลงแต่เด็กๆผมชอบ
เออ
ต่อแล้วผมต่อสามหมื่น
อ่า แล้วเรายังเก็บได้ใช่ไหม
เออ
แล้วต่ออะไรสามหมื่น
เออครับ
ไม่ต่อราคาต่อ
ว่าแล้วต้องได้แล้วเออ
แต่แต่ โบต้องมาแล้ว
อ่าอ่าความหนักใจมาถึงพี่มาร์คแล้วเรา
มาแล้วพี่มา
ครับ
ทำอะไรได้บ้างความสามารถตรงนี้ skill เรา
กี่หมื่นกี่หมื่น
ผมถึงจะต่อไม่เก่งมากอาจจะมีมีสำเร็จบ้างที่เป็นเป็นมีเป็นกล้องอันหนึงเป็นกล้องวินเทจอะไรเงี้ยพอเลโก้ผมต่อเสร็จแต่ผมมีเงินผมจ้างแม่ผมต่ออีกที
ใช้เงินแก้ปัญหา
จ้างแม่
เพราะแม่แม่ค่อนข้างหารายรับอยู่
เฮ้ยคือแม่พี่พักต่อเก่งเหรอ
จาก
จ้างเออใช่
โห
อ่ะแม่เราอ่ะแม่ปุ๋ยยังไง
แม่แม่โบแม่โบ
แม่ปุ๋ยยังไง
ตอนนั่งไลฟ์
กันนะ
แม่ปุ๋ย skill ตรงนี้ยังไง
อยู่อ่ะ ตอนนั่งไลฟ์อ่ะ
เอาได้ครับเลโก้เข้าให้แม่บนผมต่อไลฟ์โชว์
skill
อ่
ได้
เนี่ยเดี๋ยววันนี้เอากลับไปสักสักสองอัน
า
ได้เดี๋ยวให้แม่ช่วยต่อให้
ให้แม่ต่อ
หรือว่าเจมีไนน์จะรับจ้างสองคนนี้ไหมเพราะเราเป็น
แต่
skill เราก็ต่อได้อยู่
เออเราจะได้เยอะอ่ะ
ไม่เป็นไรให้แม่แม่เขาต่อดีกว่าน่าจะเป็นคอนเทนต์มากกว่าใช่
เราไม่อยากแย่งงาน
แต่แม่ผมจะตอบแปลกๆหน่อย
อ่ะยังไง
อ่า
ลูกมันเป็นไก่อะ
อ่า
เออ
แม่ผมตอบเป็นเป็ดเฉยเลย
ตอบไปเลย อ่ะ
น่าจะดูแบบผิด
ความคิดสร้างสรรค์
เอาไปทั้งสายเพราะว่าจินตนาการไงเลโก้เขาไม่จำกัดเรื่องนี้อยู่แล้ว
เพราะ เป็นครีเอทีฟ
ใช่ฮะ
เออ เอาฝากหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อยสำหรับ
ครับ
อืม
เชิญชวนครับให้คนมางานเลโก้นะครับผมก็เดี๋ยววันต่อๆไปก็จะมี
มีอีกสิบวันเลยสิบสิบเอ็ดวันเลย
ใช่ใช่มีศิลปินมาเวียนเวียนเวียน
ไลแคนก็มานู่นนี่ก็มามาเยอะเลยครับ
ใช่
ก็รอติดตามกิจกรรมดีๆครับแล้วก็
ครับ
ครับผม
มาซื้อเลโก้กันเยอะๆครับผมมีให้เลือกหลากหลาย
ถูกต้องฮะ
จริงครับจริงครับ
เฮ้ย
เฮ้ยจ้า
Happy Birthday เหรอ
เอาใครจะเอาเค้กมา happy birthday โฟร์เหรอ
อ่าไม่มี
ไอ้ก็ไอ้ก็ปิดไฟ
อ่ะเป็นยังไงบ้างพี่โฟร์
เบิร์ดอ่ะมันเกิดขึ้น
ยี่สิบแล้ว
ครับผมก็ดีใจครับที่
อ๋อเดี๋ยวนะไฟดับคุบเข้าวันเกิดเลยเหรอ
ใช่เขาเรียกว่าเออ
อ๋อเหรอ
ปุ๊บปุ๊บ
อ๋อ
อ้าวพี่มา
อ๋อ
ที่มา
อ๋อไฟดับไฟดับเข้าวันเกิดเลย
อ่ะเป็นไงบ้างพี่โฟร์
ก็รู้สึกโตขึ้นครับรู้สึกหล่อขึ้นรู้สึก
โอ้
พี่ฟังอยู่ประโยคต่อไปคือ
เออเลย
เราเล่นเราเล่นก็ดีใจครับที่บรรลุนิติภาวะแล้วครับก็จากนี้ทำอะไรก็ต้องคิดเยอะๆครับเพราะว่าเราไม่ใช่เด็กไม่ใช่เยาวชนแล้วเราเป็นแบบ
อ่า อ่า อ่า
อืม
ผู้ใหญ่แล้วครับเราก็ต้องทำอะไรระมัดระวังรอบคอบ
อ่า อ่ากลัวกลัวเขาไม่คุณคนไม่ให้อภัยว่ายังเป็นเด็กอยู่
อะไรครับ
กลัวเขาว่าจะมีคนไม่ให้อภัยเวลาทำอะไรผิดเพราะว่ายังเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อได้ครับผมก็จากนี้ก็จะระวังครับก็ถ้ามีอะไรผิดก็ ว่ามาได้เลยไม่ใช่เด็กแล้ว
อ่ะอย่างนี้ก็คือต้องเรียกพี่โฟร์แล้วเรียกน้องโฟร์ไม่ได้แล้ว
เออ
ใช่ครับ
ที่จริงเราอยากให้คุณเรียกพี่โฟจริงๆเหรอ
ทำไมเราไม่เต็มปากอ่ะ
อะไรครับ
อยากเขาเรียกพี่โฟจริงๆใช่ไหม
คือ คือไม่ต้องเรียกหรอกคือถ้าจะพี่จะเรียกพี่ผมว่าพี่ผมก็รู้สึกเออไม่สนับสนุนเท่าไหร่
ไม่งั้นถามประสบการณ์พี่สองคนเขาเป็นพี่มาก่อนเราเป็นไงบ้าง
ครับผม ครับรู้สึกไงครับเลยเป็นพี่เลยกัน
เออทำหน้าที่พิธีกรหน่อย
พี่เจมส์เป็นไงบ้างอยากจะฝากอะไรถึงพี่โฟร์เขาบอกพี่โฟร์ไม่กี่วัน
ครับ เออ เออก็เขาเขาบอกว่าเขาโตแล้วแต่ผมว่าจิตใจเขายังเด็กอยู่
อ่านี่เพราะผมรู้สึกว่ายังเด็กอยู่เลยอะ
เพราะ
ยังไง
เออ
โค้ชอะ
ยังไงอ่ะ
ยังไงรีวิวเราเลี้ยงเข้ามากับมือ
มันมีความแบบ
นี่อุตส่าห์เซ็ตผมสลอด
energy แบบเด็กๆอ่ะแล้วก็แบบความ alert แหละของโค้ชที่ทุกคนเห็นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาเขายังมีหมัมหมี่อยู่เยอะ
ว่า
อ่
เยอะ
เออเยอะมาก
า
มันมีเยอะ
ใช่ใช่ยังเป็นน้องโฟร์โฟร์อยู่อีกนาน
อีกนานอะ อีกนานอีกนาน
โอ้
กว่าจะเท่อีกนาน
โหวันนี้
เฮ้ย
วันนี้คุณสาวเซ็ตผมตลอด
ไม่เป็นไรหรอก
อันนี้เซ็ตผมเป็นโซนิกกันเนี่ยวันนี้
อ่าไม่เป็นไรเรา
จริงปะเนี่ย
เอาวัดข้างบ้านข้างบ้าน
เนี่ยก็ดูดิวิ่งลู่มาเลยดูดิ
อ๋อลมพัด
ลมตีไง
แป๊บนึงเราเป็นพี่อยู่พี่โป๊เราเป็นพี่
เฮ้ย คือไม่เล่นกับน้องๆน้อง
เอาพี่พลของขวัญให้ตัวเองนะปีนี้ยี่สิบแล้ว
อะไรครับ ของขวัญเหรอก็มีครับก็เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อของ
แต่แต่แต่อย่างที่เขาบอกว่าเรามีเยอะแล้วไม่รู้จะซื้ออะไรบนเวทีแต่เจมบอกว่าเออ
เออ อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่ก็ไม่ไม่ได้ไม่รู้จะซื้ออะไรที่มันแบบชิ้นใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออก็พอแล้วแหละ
แล้วจริง อ่า
แต่ว่าก็อยากซื้อถ้าซื้อสมมติก็ซื้ออยากซื้อให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า
เฮ้ยโหพอดีเลยว่ะ
อ่
เออพี่
มีของอยาก
า
มาร์คพี่มาร์คอยากได้อยู่พอดีเลยเกิด
ได้เยอะเยอะแยะไปหมดเลย
จริงเหรอพี่
ตัวเองใช่
วันหลังไลน์มานะว่าแบบเอออยากไป
โอเคโอเค สายจริงนะเดี๋ยว
อ่ะอย่างพี่เจม
แม่เป็นไงบ้างคุณแม่
ยี่สิบแล้ว
อ๋อแม่เหรออ่า
แม่คุยให้
ก็คือไปกินข้าวกันวันเกิดก็คือไปกินข้าวธรรมดาธรรมดาแล้วก็ไปทำบุญแถวบ้านอะไร
เออ เออ
แล้วก็ต้องบินไปต่อที่เวียดนาม
อืม
เอาแล้วต้องปีนี้แม่ซื้ออะไรให้
ปีนี้อ๋อของผมไม่ได้แม่ไม่ได้ผมให้แม่ครับ
ผมให้
อ๋อ
ผมให้
อ่าแต่แม่เรา
มันเป็นอย่างนี้แล้ว
วันเกิดวันเกิด
แม่เราก็มีฐานะท่านหนึ่งก็เป็นนี่นะ
เออใช่เป็นดาว TikTok
ใช่ใช่แต่ว่ารู้สึกว่าวันเกิดคือผมผมไม่อยากได้อะไรหรอกอะไรเงี้ยเขาก็ซื้อเค้กให้ผมอะไรเงี้ยผมรู้สึกดีใจมากเลยเค้กเป็นแบบเค้กสไปเดอร์แมนอะไรเงี้ย
พูดท่านหนึ่ง
อืม
โตแล้ว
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 แล้วจะไปทำไปด้วย
คือผมก็เออก็ดีใจแล้วก็ ก็คือให้ของขวัญอ่าพ่ออ่าน้องสาวแม่แล้วก็ยายอย่าง
อ๋อซื้อให้
เออ
ละหนึ่งคนอย่างให้ให้อย่างละหนึ่งอย่าง
เออ หมดไปเยอะไหม
อะไรครับ
หมดไปเยอะไหม
ให้เป็นซองนี่
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้ล่ะ
อ่า
พระป่านะ
อ่า
เอากระถิ่นกำลังมา
พระป่ากฐินนะ
อ๋อพี่มาร์คอยากได้
เป็น feel
ใช่เป็นซอง
บุญ อ่า
เออ
แล้วอีกอันหนึ่งก็คืออย่างน้องลูก้าเป็นไงบ้าง
อ๋อน้องลูก้าเอ้ยขอบคุณน้องลูก้ามากเลยเขามาเซอร์ไพรส์วันเกิดที่อ่าที่งานวันเกิดผมที่จัดกับแฟนคลับอะไรเงี้ยแล้วก็ขึ้นมาอวยพรบนเวทีอะไรเงี้ย
อ่า
พี่โค้ดตุงตุง
แล้วก็ เออแล้วก็แค้นน้องลูก้ามากเลยไม่ได้แค้นหรอกก็คือแบบหมั่นเขี้ยวน้องลูก้ามากเลยแล้วน้องลูก้าบอกว่าพี่โบ๊ทอุงตุง
อ่า
คืออะไรอุ่มตุ่ม
ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าอุงตุงแปลว่าอะไร
เราก็เลยว่าน่ารัก
เออเรานึกว่าลุงตุงแปลว่าหล่อที่ไหนได้บอกว่าพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทอ้วน
จริงๆเขาเหมือนเราตรงไหนเพราะว่าเราดูแบบ
เหมือนมากครับเหมือนมากก็ตอนเด็กหมายถึงหน้าตาคล้ายๆกันแต่ว่านิสัยจะต่างกันหน่อยเพราะว่าลูก้าก็จะมีความแบบดีดๆหน่อยแต่ว่าผมก็จะเป็นเด็กขี้อายตอนเด็กแต่ว่าหน้าตาเหมือนกันมากถ้าเอาแบบรูปตอนเด็กกับรูปลูก้าตอนนี้นะหน้าตาเหมือนคล้ายๆกันมาก
อืม
เอเนจีเท่ากันไหมตอนเด็กๆเรา energy เราเป็นแบบนี้ไหม
มากมากผมเป็นคนขี้อายมากๆ
ตอนนี้ไม่ขี้อาย
ตอนนี้ก็นิดนึงครับแต่ว่าก็ต้องต้องต้องไม่ไม่อายไม่อาย
อย่างอย่างพี่เจมส์ซื้ออะไรให้คุณเพื่อนเรา
อ๋อ คือนี่ซื้อ อ่าไม่ใช่คู่นี้ไม่ใช่คู่นี้ก็อ่าอีกคู่หนึ่ง
อืม
ต่างหูใครซื้อให้คุณเจมส์พี่บัวซื้อให้เหรอ
อะไรครับ
พี่บัวซื้อให้เหรอต่างหู
ไม่ใช่ผม
ไม่ผมซื้อให้
เจฟซื้อให้ผม
อ๋อเจมส์ซื้อให้ผม
อ่ะทำไมทำไม
เห็นเขาใส่เห็นเขาเจาะหูช่วงนี้แล้วเออก็รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนต่างหูบ่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออก็เลยก็เลยลองลองลองซื้ออันนี้เขาอาจจะยังไม่เคยมีดูเคยเคยมีบ้างอันนี้อันนี้ยัง
โอเค อ่า
เอ่อไม่มีครับไม่มีไม่มี
ไม่มีเนาะ อ่าโอเคนั่นแหละ
มันยากไหมสำหรับการซื้อของให้
เออ
เพื่อนเราเพื่อนสนิทเราเพราะว่าซื้อมาให้ทุกอย่างเลย
คิด
ก็เขาน่าจะมีทุกอย่างแล้วแหละก็ก็ยากอยู่ครับไม่รู้จะซื้ออะไรแต่ก็ซื้อในสิ่งที่เขาใช้อยู่แล้วแล้วกันก็เขาน่าจะเอา
มีความหมายนะ
แค่เอามาใส่หูนั่นแหละครับ
ไม่แต่เราหานานไหมเราจะน่าจะมีของชิ้นนี้ที่แบบเออไม่ได้หากันง่ายๆหรืออะไรเงี้ย
อ๋อก็
ไม่มีกิมมิคเลย
ก็ ก็ก็หาไม่นานก็เข้าร้านไปแล้วก็ถามเขา
เอาละโอ้ย
แต่แต่ผมมีเรื่องไว้อยู่แล้วไง
อ่า
อ๋อรูปไปให้เขาดู you have this you have this
อ่า
อ่าเย่แล้วเขาบอกโอ้โอ้ I have I have I
ตอนแรกต่อไปกด ปิ้งแล้วนะ
เออ
go back in the storage first นะเออ
โอเค อ่าเราคาดหวังพี่มาร์คแล้วของขวัญวันเกิดให้น้อง
ครับ
เราเลี้ยงมากับมือต้องยิ่งใหญ่
คิดว่า จะเป็นบ้าน
ซื้อบ้านให้เลยเหรอ
ที่อยู่ บ้านพร้อมหนี้สิน แล้วก็ตัวบ้านเดี๋ยวให้เป็นชื่อผมแล้วให้น้องผ่อน
อ่าก็ถือว่าซื้อบ้านให้เขาแต่ว่าเขาผ่อน
แต่แต่เขาผ่อน
แต่ชื่อเป็นชื่อเรา
คือไอ้ที่เขาให้มันคือสิ่งที่ดีงามทั้งหมดผมต้องการให้ภาระและหน้าที่เขา เพื่อที่ให้เขาทำงานหนักขึ้น
อ่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
อ่า จริงยากไหมการซื้อของให้เขา
ไม่ยากไม่ไม่ได้ซื้อเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันมัน
พี่ ไม่คือที่จริงอะผมไม่ได้อยากได้อะไรจากใครหรอกก็คือแบบเออรู้สึกว่าไม่ได้อยากได้อะไรเป็นพิเศษอะไรเงี้ยแค่แบบใช้เวลาร่วมกันก็มีความสุข
มันอยากได้ทุกอย่างแล้ว มันมีทุกอย่างแล้วโพสอ่ะ เออ
นี่เรียนล่าหล่อเลย
จริงมันมีทุกอย่างทุกวันนี้ถ้าน้องอยากได้อะไรเขาซื้อเองได้อยู่แล้ว
จริงจริงจริง
แต่ว่าสิ่งที่ไม่ค่อยมีคือเวลาเวลาไปกินข้าวเวลาไปเที่ยวด้วยกันมากกว่าเพราะว่าสิ่งนี้คือหายากกว่า เดี๋ยวต้องหาเวลาทั้งคู่เนี่ยไปกินข้าว
จริงจริงจริง
แต่จริงเราไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
น้อย น้อยช่วงหลังน้อยถ้าไม่ใช่งานถ้าไม่เจอต่างคนต่างทำงาน
น้อยครับ หลังๆน้อยน้อยมาร์คก็ เนี่ยงานเยอะแล้วพี่มาร์คอะไรเงี้ย
เออไม่โอ้โห
เพราะว่าเดี๋ยวซีรีส์เรื่องใหม่จะ on แล้วไง
อ่าไม่รับงานแล้วงานเยอะแล้ว
งานเยอะแล้ว
พี่มาร์คงานเยอะไม่รับงานแล้ว
กล้าตุกล้าพูดตัวเอง
ไม่ล่าสุดมีพรีเซนเตอร์ติดต่อมาแล้วนะ
ใช่ด้วยเออ
เออผมเห็นเขาเต้นอยู่นะ
ประกาศตรงนี้เลยไม่มีคิวแล้วปีหน้า
มี
อ่า
นี่อ่ะ
จ้างก่อน
อ่า
อ่า
คุยกันได้
วิ่งได้วิ่งได้มีขาแต่วิ่งเอา
สลับได้สลับได้
โอ้โหสะบัดเลย
สองพันยี่สิบห้าเห็นว่าหลายคน spoil มาแล้ว กับผังสองพันยี่สิบห้า
ใคร spoil ไม่รู้
อ้าวแล้วเขาเรียงมาแล้วว่ามีคู่ไหนบ้างที่หลุดมา
จริงเหรอ
ก็หรอเขาเรียกมาแล้วเหรอ
ใช่ เขาเริ่มหลุดออกมาแล้วคู่เราจะ
ก็ตามนั้นก็ตามที่ทุกคนเอออาจจะถูกก็ได้ก็ไม่รู้แต่ก็อาจจะผิดก็ได้ก็ได้
ไม่ใครอ่ะ
เออไม่ยอมไม่ยอมบอกเลย
เล่นบ้าอีกแล้ว
ต้องคุณติดบินนะการทำอำนาจ
เออ
เล่นบ้าอีกแล้ว
นะ
แหละ
อะไรครับ ได้ดูแน่นอนครับมีเจมีไนน์โฟร์ทมีพี่มาร์คแน่นอน
ได้
แต่
หรอ
ฮะ
พี่มาร์คพี่ทำอะไรครับ
หรอ
เอาเอาไม่รู้เหมือนกัน
หรอ
ผมเพิ่งพูดไปว่าผมไม่มีปีหน้า
เออก็ไม่มีเหมือนกัน
อ๋อเอ้าไม่มีผมก็ไม่มีเหมือนกัน
เอ้า
เอา
นี่แหละครับเด็กอายุยี่สิบ
ไม่ไม่ได้เป็นไปไม่ได้
ยี่สิบอ่ะ
ยี่สิบแล้ว
ยี่สิบ
อ๋อก็ต้องรอติดตามแหละ
อ่ะเร็วๆที่สิบ
เอาติดตาม
ผมผมว่าแต่ว่าผมว่าผมจะมีนะ
แต่ อ่า
เออใช่ผมจะมีแต่ไม่รู้ที่เหลือมีหรือเปล่านะ
อ่า อ่า
เออ
น่าจะมีทุกคนไหม
มีอยู่แล
แล้
ว้ทำ
วใช่ไม่มีมา
เนี่ย
อ่ะแล้วบอกไม่มีเมื่อกี้บอกไม่มี
สองคนนี้เขาตัวอะไรอะ
บอกไม่มี
ผมว่าก็
บุสู้อ่ะบุสู้อ่ะ
แป๊บนึงยี่สิบค่ะยี่สิบกันค่ะ
โอเค
แล้วก็เป็นแล้วก็เป็นรุ่นพี่แล้วด้วยนะตอนนี้
ผู้ใหญ่
อะไรครับ
เป็นรุ่นพี่กันแล้วด้วยรุ่นพี่แล้วจริงๆมีรุ่นน้องเข้ามาแล้ว
ใช่ รุ่นน้องเลยอ๋อเมื่อวานเลย
อ๋อ น้องเมื่อวานเออเป็นไงบ้างกับการแบบเป็นรุ่นพี่แล้วก็ต้องตัวให้ยังไงฮะกับการเป็นรุ่นพี่
อ่า เจะพูดให้เหนื่อยแล้ว
ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวน้องมีไปถ่าย
เราก็เขาถามคุณ
อ่าโอเคครับอันนี้
อ่า
โอเคก็ดีใจครับดีใจที่ได้เป็นรุ่นพี่นะครับก็ก็คือสองคนนั้นก็คือเป็นคนที่ผมเอออยากให้แบบอยากให้ชนะ
สุดท้ายแล้ว อ่า
แล้วก็เป็นคนนั้นจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยดีใจกับเขาด้วยครับ
อ่า อ่า
แล้วก็ที่เหลือก็ไม่ต้องห่วงครับที่หามีเซ็นสัญญาเข้ามาด้วยเหมือนกัน
อ่า
ก็รอติดตามว่าจะเป็นใครบ้าง
หลายคนแซวบอกว่าเราพยายามทำตัวเป็นหม่อมมีเลยเกิน
ใช่ผมชอบน้องชื่อน้องปุณมากกับน้องอ่าอีกคนหนึ่งอ่ะที่น้องสิงห์น้องสิงห์
สิง
จริง
สิงห์ใช่น้องสิงห์ครับที่ตัดผมสั้นๆหน่อยเท่ๆหน่อยก็เก่งมากมีความสามารถมากไว้ร่วมงานกันนะครับน้องๆ
อ่า
อ่ะให้พี่มาฝากซีรีส์เราหน่อยค่ะ
เอาเอากำลังมา
ครับอ๋อ
เล่นถึงเล่นจริง
เออ
ฝากซีรีส์ด้วยครับ
และนิ่งมาก
High School Frenemy นะครับก็ตอนนี้ on air อยู่แล้วนะครับทุกวันจันทร์อังคารนะครับทาง จี เอ็ม ยี่สิบห้าแล้วก็ย้อนหลังที่วิวนะครับผมก็ฝากด้วยแล้วก็ฝากปีหน้าแฟนๆแฟนส่วนใหญ่แนะนำนะครับ
มารู้สึกมากกับบทบาทของเราที่คุณรู้สึกเรา challenge มากทำถึงมากเล่นเก่งมากเป็นที่จับตามากสำหรับเรื่องนี้
อ๋อ ของต้องน้องต้องชัดเจนใช่ไหม ก็หมายถึงว่าคนพูดถึงเยอะเหรอ
ใช่คุณนึกบทบาทของเราคุณพูดถึงเยอะเรื่องนี้
อ๋อ อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมากก็ดีดีใจที่มันทำงานก็ถ้าอย่างที่บอกถ้าตัวซีรีส์ทำงานทั้งหมดไม่ว่าตัวละครไหนก็แล้วแต่อะไรเงี้ย นักแสดงทุกคนดีใจทุกคนไม่ใช่แค่ตัวผมคนเดียวผู้กำกับด้วยทีมงานด้วยทุกคนด้วยก็มันเหนื่อยมากอะแปดเก้าเดือนที่ถ่ายกันอะไรเงี้ยก็ถ้าได้รับ feedback ที่ดีจากทุกคนหรือติชมได้นะแต่ถ้าเป็น feedback ที่ดีทุกคนก็จะดีใจมากๆ
หลายคนบอกว่าเราเล่นได้น่ารักน่าเอ็นดูมาก
ก็ผมเป็นคนน่ารักอยู่แล้วพี่ มันแค่เอาตัวตนเองออกมาเล่นแค่นั้นเอง
แป๊บนึงดูน้อง
ต้องขออนุญาตแล้วนะคะ
เนี่ยเขา เขาน่ารักไงเขาเรียกห่วงความน่ารักเขาไง
ตรงๆพี่โบ๊ทตรงๆ
อ๋อ
อ่า
อ่าอินเสิร์ตค่ะ
ใจเสือกันขอบคุณครับ
ครับผม
ยี่หล่อ